สวัสดีค่ะนิสสันซันนี่นีโอนะคะ รถบ้านสวยๆเดิมๆค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 04 ราคา 69,000 บาท เครื่องดีไม่เคยแก๊ส ภายในสวยกระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องเสียงมีนะคะ สีสันก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน ก็จะมีตำหนิบ้างบางจุดริ้วรอยบ้างนะคะ ล้อแม็กเดิมๆค่ะ พร้อมยางปี 2021 นะคะ คันนี้ราคา 69,000 บาทค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในสวยๆ กว้างๆ แผงประตูเดิมๆเลยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ขับขี่สบายนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 66 ใช้งานได้ยาวไปเลยนะคะทุกท่าน พร้อมใช้เลยค่ะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ 69,000 บาท สนใจเจรจาต่อรองราคา หรือว่าต้องการนัดดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงไปนัดล่วงหน้าได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ไปดูรถได้ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ ราคาไม่แพง ท่านใดที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน สนใจอย่าลืมโทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ